สิรีดผ้าพี่น้องสิรีดผ้า เล่นไลฟ์สด น้องไลฟ์สดบอกกับพี่น้องก็นำเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา โอ้ย รีดผ้ากับพี่น้อง รีดผ้าไปนำกะ บอกกับพี่น้องไปนำเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่ ผ่านไปผ่านมา ตอนนี้กะ รีดผ้าก่อนพี่น้อง รีดผ้าให้พ่อบ้าน ไหม <laughs> หอนเฮียง เก็บไหม เก็บไม้ว่าหั่น <laughs> ทำไมก็ซวย พี่น้องซวยถือด่า น้ำก็เบิด น้ำก็สีบอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชม แล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจ ตอนนี้กำลังรีดผ้าพี่น้อง เกือบไหม <laughs> เกือบไหม ถ้าไหมก็สวยเลยเนาะพี่น้อง อืม นั่งรีดสบายสบายพี่น้อง ตอนนี้ยายหมวยไลฟ์สดอยู่ที่ อันเป็นไง จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอวังหิน เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขารับชม สวัสดีค่ะ คนที่เขามาใหม่เนาะ วัน
อะไรแม่
วัน
อะไรล่ะ
เดี๋ยวนี่ไปพอเลยลูก
ไอ้
เอาเสือ พอเสือไปติดนั่น เดี๋ยวนี่เอาแป้วน้ำใส่ไหมมีนะ
นี่เดี๋ยวนะน้ำนี่จะได้นี่น้ำเปล่า
ไหน
นี่หนูก็ใส่น้ำนี่
เติมน้ำก่อนพี่น้อง อืม ไปใส่มา ไปใส่มา
ไปกินน้ำสด
พี่ตั้มสมอยู่ใส่
อยู่ เพื่อนไอ้เหมียวที่ไอ้ซื้อกลุ่มกับปลาหมึกมาตั้ง
เมื่อหรอบ่
เบิร์แล้วเพชรหนึ่งพี่ไอ้ละตั้งเพชรแห้ง หนูกินหน่อยหน่อยหนูอยากเพิ่ใส่พ่อ หนูเลยกินปลาหมึกอยู่คนเดียว
คือตั้มเพียแท้
แล้วพี่ไอ้มันมากินเพชรมันจะตั้ง กินแล้วคนอยู่ประมาณสามสี่ข้ามกับข้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เขามาใหม่เนาะ ขอบคุณที่ส่งสติกเกอร์มาให้ หลายๆ ตอนนี้ ยายหมวยบ่ทันได้ผ่านดอกพี่น้อง ตอนนี้กำลังสร้างตัวตนอยู่ ใน YouTube เนาะ บ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามากะขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้เนาะ มาตักน้ำให้แม่กินเลย ที่ผามาให้แม่รีดให้แน่แจกสุดต้น <laughs> แม่ก็ ไล่สุดรีดผาก่อน
อืม แม่
กินน้ำเย็นกันเด้อพี่น้องกินน้ำเย็นแต่กินน้ำเย็น ช่วงนี้อากาศมันก็ร้อนเนาะ วัน วัน ชุดขาวรีดแล้วบ่ ฮะ ชุดขาวรีดแล้วบ่ ชุดขาวรีดแล้วบ่ ถ้าบ่ทันได้รีดก็เอามาสิรีด ไป เบิ่งแว่นตาอยู่หันไม่แม่แน่เร็ว
ไปไหน
อยู่ข้างนั่นล่ะ เพราะว่าแม่แนมบ่เห็นตัวหนังสือ
แม่อยู่มองแบบ
อยู่บ่มีบ่อยู่ทางนั้น
อืม
อยู่หม้องใดในกระเป๋าก็บ่ อยู่ในหมอนในแม่นมันมีบ่
แม่บ่มี
บ่มีก็แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เขารับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีหมดทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวเนาะ โอ้ยอยากออกมาใกล้ๆกันพี่น้องเนี่ยมาเห็นห้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมตอนนี้จ้า ตอนนี้ยายหมวยก็ไลฟ์สดอยู่ที่ บ้านโนนใหญ่ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอวังหิน กะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยายหมวยกะกำลังเฮ็ด YouTube บ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นพี่น้อง กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน กะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาให้ กำลังใจเนาะ กะขอบคุณหลายๆคือเก่าล่ะจ้ะ ตอนนี้กะเฮ็ด ไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วกะ บ่ทันได้รู้กฎรู้เกณฑ์เพิ่นเท่าใดแรงเท่าใดดอก เพราะว่ายายหมวยกะ อีหลีแล้วยายหมวยเฮ็ดอยู่ที่ ช่อง แอปฟ้าพี่น้อง แอปฟ้าก็ผ่านแล้วล่ะผ่านแล้วก็กำลังสร้างรายได้กับเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ทันได้มีรายได้หลายแรงเท่าใดดอกพี่น้องก็เลย อยากมาสร้างรายได้กับ YouTube ก็เลยออกมาเฮ็ด YouTube นำ แล้วก็ฝากพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจให้ ทุกคนเนาะก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้คือเก่า ว่ายายหมวยก็บางเทื่อก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปแบบ ทั่วไปพี่น้องเฮ็ดคลิปทั่วไปบางเทื่อก็เฮ็ดคลิป ตลกปะปนแหน่เนาะแล้วก็เฮ็ด บางเทื่อก็เฮ็ดผีบ้าๆบอๆไปล่ะพี่น้องเพราะว่าเราอยากผ่าน เราอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยากสร้างรายได้กับ YouTube เพิ่นเนาะ ก็เลยเข้ามา สร้างตัวตนใน YouTube ได้บ่ทันโดนแรงเท่าใดดอกพี่น้องก็มาก็ แรกๆก็กดใส่เสียงกระแสเพิ่นนำเนาะ ใส่เสียงกระแสแล้วก็มี คลิปเจ้าของลงไปนำลงแบบ เสียงต้นฉบับลงไปเรื่อยๆ ก็เลยก็มานั่งเว้ากับพี่น้อง ในมื้อนี้ยายหมวยก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ก็ ยายหมวยก็สิลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ ขอบคุณคุณ อิหยังยายหมวยก็อ่านอ่านบ่ค่อยเห็นหุ่งบ่ค่อยแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคน อยากให้พี่น้องสู้ไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะสู้ สู้ไปในการสู้เฮ็ด YouTube ให้มันผ่าน ให้มีรายได้ให้มี รายได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็เลย เป็นความหวังของทุกคนเพื่อสิมีกินมีใช้ใช้สอยไปข้างหน้าเนาะ บัดทีนี้ กฎเกณฑ์เพิ่นมันก็หลายเราก็บ่ทันได้ผ่านคลิปเรามันก็บ่ทันได้มีคลิปปังเนาะพี่น้องพอสิ ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นคลิป สั้นเพิ่นก็ตั้งสามตั้งสิบล้านวิวพู้นเนาะคลิป short บัดทีนี้คลิปยาวเพิ่นก็ตั้งสี่พันนาทีพู้นพี่น้อง แล้วเพิ่นก็แยกแยกกันเดะ แต่ว่าแอปฟ้าเพิ่นบ่ได้แยกเนาะเพิ่นรวมกัน อันนี้ยายหมวยก็เลยอยากมาเว้าแบ่งปันประสบการณ์เนาะว่าแต่ละช่องแต่ละอันนี้มันบ่คือกัน อันนี้ยายหมวยก็บ่ทันได้เรียนรู้หลายมากมายเท่าใดก็เลยอยากมาขอกำลังใจนำพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาเนาะที่ผ่านไปผ่านมาเห็นยายหมวยก็ส่งแวะส่งกำลังใจให้ได้เด้อจ้าเด้อไอ้ตอนนี้ยายหมวยก็ขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย